วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงานโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ จุดชมวิวรถไฟลอยน้ำ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี พร้อมถ่ายทอดสดพิธีเปิดและกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศ 28 จุดที่คลองระบายน้ำ 4 ขวา 5 ขวา ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี จัดโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืน โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด และนายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายสุรชัยนำนาผล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสองพี่น้อง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น กลุ่มผู้ใช้น้ำ และประชาชนทั่วไป เข้าร่วมโครงการ ซึ่งภายในงานประธานในพิธีตัดริบบิ้นเปิดงาน มอบปัจจัยทางการเกษตรให้กับตัวแทนเกษตรกรในพื้นที่ สตาร์ทรถแทรกเตอร์เพื่อเริ่มการดำเนินการขุดลอกคลองระบายน้ำ4ขวา 5 ขวา โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสองพี่น้อง จะดำเนินการขุดลอกคลองความยาว 7 กิโลเมตร ตามแผนที่วางไว้ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม 2567 นี้ทั้งนี้กรมชลประทานในฐานะหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีภารกิจรับผิดชอบในการพัฒนาแหล่งน้ำจึงได้รับมอบหมายให้ดำเนินการสร้างความตระหนักรู้สู่การจัดการทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืนสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำและงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและโดยทั่วถึงด้วยการขุดลอกคลองขุดลอกอ่างเก็บน้ำกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำสร้างแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำให้กับชุมชนและพื้นที่ห่างไกลเป้าหมายสำคัญเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่โครงการชลประทานทั่วประเทศมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ จุดชมวิวรถไฟลอยน้ำ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี พร้อมถ่ายทอดสดพิธีเปิดและกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศ 28 จุด ในการนี้นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายคมสันจุงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล นายศิลวัฒน์สิงห์มณี ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดำเนินสะดวกและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืน ณ จุดดำเนินโครงการริมคลองรวมเจริญหมู่ที่ 5 ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในพิธีเปิด ทั้งนี้มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายสังกัดกระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงยุติธรรม เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 100,000 ตัว การปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำจำนวน 20,000 ต้นกล้า และการขุดลอกและพัฒนาคลองส่งน้ำคลองรวมเจริญ โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาแหล่งน้ำ ระบบส่งน้ำ ขุดลอกคลอง อ่างเก็บน้ำ กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ บรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง และเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน รวมถึงการบริหารจัดการน้ำในด้านการเกษตร อุปโภคบริโภค ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรน้ำ วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ผู้อำนวยการส่วนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมให้ความคิดเห็นเพื่อประกอบการประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนายอธิวัฒน์โยอาศรีผู้อำนวยการส่วนพัฒนาพัสดุกรมชลประทานเป็นประธาน เพื่อให้การประเมินผลสัมฤทธิ์มีข้อมูลประกอบการพิจารณาครอบคลุมความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านณห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 19 มิถุนายน 2567 นายคมสันจุงกลางผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายปริญญาสังสุวรรณหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำพร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบบไฮดรอลิกขนาด 24 นิ้ว พร้อมอุปกรณ์ประกอบอัตราสูบน้ำได้ถึง 1.5 คิวต่อวินาที ติดตั้งบริเวณประตูระบายน้ำสัมปทวน ตำบลสัมปทวน อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เพื่อเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่น้ำท่วมในช่วงฤดูฝนปี 2567 นี้ วันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายน 2567 นายคมสันจุงกลาง ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายปริญญาสังสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำ พร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแบบไฮดรอลิก ขนาด 24 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง พร้อมอุปกรณ์ประกอบ อัตราการไหล 1.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มเติมที่บริเวณประตูระบายน้ำเจดีย์บูชา ตำบลศรีสะทอง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำและเพิ่มขีดความสามารถในการระบายน้ำพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมได้ทันต่อสถานการณ์ วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 นายคมสันจุงกลางผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายปริญญาสังสุวรรณหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำพร้อมด้วยนายจีรพัฒน์แจ้งคล้อยนายช่างเครื่องกลปฏิบัติงานและเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 8 นิ้วจำนวน 1 เครื่องบริเวณตำบลเขา30หาบอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเร่งสูบน้ำช่วยเหลือเกษตรกรทำนาปีที่กำลังขาดแคลนน้ำประมาณ 1,000 ไร่เนื่องจากฝนทิ้งช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา